ราคาสินค้าเกษตรกรประจำวันที่ 10 เมษายน 2566 ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และปาล์มน้ำมัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาสินค้าเกษตรกร ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาตันละ 14,400 บาทถึง 14,800 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาตันละ 13,500 บาทถึง 14,000 บาท ข้าวเปลือกเจ้า ราคาตันละ 10,000 บาทถึง 10,400 บาท ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาตันละ 11,000 บาทถึง 11,500 บาท ข้าวเปลือกเหนียว เมล็ดยาว ราคาตันละ 12,000 บาทถึง 12,800 บาท ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% กิโลกรัมละ 9 บาท 10 สตางค์ถึง 9 บาท 50 สตางค์ ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% กิโลกรัมละ 12 บาท 10 สตางค์ถึง 12 บาท 50 สตางค์ ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคากิโลกรัมละ 12 บาท 95 สตางค์ถึง 13 บาท มันสำปะหลัง หัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง 25% ราคากิโลกรัมละ 3 บาท 25 สตางค์ถึง 3 บาท 85 สตางค์ มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์ถึง 8 บาท 75 สตางค์ มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรี กิโลกรัมละ 8 บาท 60 สตางค์ถึง 8 บาท 90 สตางค์ แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล กิโลกรัมละ 17 บาท 80 สตางค์ ผลปาล์มทลายอัตราน้ำมัน 18% เฉลี่ย 3 จังหวัดแหล่งผลผลิตที่สำคัญ กิโลกรัมละ 5 บาท 20 สตางค์ถึง 6 บาท จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิโลกรัมละ 5 บาท 60 สตางค์ถึง 5 บาท 90 สตางค์ จังหวัดกระบี่ กิโลกรัมละ 5 บาท 20 สตางค์ถึง 6 บาท จังหวัดชุมพร กิโลกรัมละ 5 บาท 20 สตางค์ถึง 5 บาท 90 สตางค์ ขอบคุณข้อมูลที่มา กรมการค้าภายใน หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ